น้องสาวฉันซีโอหลังจากออกจากร้านขายผลไม้ร้านขายของฝากแล้วมันมีการสั่งเอื่อยสั่งแบบเด็ดขาดเด้ขับรถตามอัดมาเดี๋ยวนี้เลยนะห้ามไปไหนนะว่าซั่นว่าเออเอื่อยบ่ไปดอกเอื่อยก็สิไปพัทยาคือกันเพราะว่าสิไปซื้ออาหารทะเลนั่นนะสิไปซื้อของสดกลับไปฝากแม่ย่า <laughs> ไม่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตลาดลานโพไปเซ็นทรัลกับอัดก่อนว่าซั่นว่าคุ้มให้พวกฉันนำมาจนได้นะหญิงเอ้ยแล้วมื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์หาหม่องจอดรถยากแฮงค่ะน้องอัดน่ะนะมาฮอดตะกอนแล้วประมาณ สิบยี่สิบ นาทีนี่ล่ะพวกฉันส่วนสิหาหม่องจอดรถได้บัดแต่ว่าน้องกะทาเด้มาฮอดก็ยัดเยียดค่ะซื้อไอติมให้เอื้อยกินกินก่อนเลยกินก่อนเลยว่าซั่นว่ากินรองท้องก่อนที่เราจะไปกินข้าวเดี๋ยวนะน้องไปกินข้าวอะไรไม่ไม่ต้องไปกินซูชิก่อนกลับให้ได้อัดตั้งใจจะพามาแล้วว่าซั่นว่าแล้วบัดนี้ใดๆก่อนที่พวกฉันสิมาหาอยู่เฮียนนั่นน่ะที่คลิปก่อนหน้านั้นน่ะนะที่พวกฉันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะเพิ่นก็ถามเด้กินข้าวมาหรือยังพวกฉันก็เลยว่าเนี่ยเนี่ยมันมีร้านก่อนถึงบ้านน้องนี่แหละพวกพี่ก็เลยแวะกินข้างทางหันมาก่อนพวกฉันโอ๊ยคุณละเบื่อจริงๆเลยว่าซั่นว่า <laughs> บอกแล้วว่ามาที่นี่น่ะห้ามกินอะไรมาห้ามกินอะไรมาอุ้ยอายก่อนแก้วก่อนคำนั่งก็เกรงใจเนาะน้องอัดน่ะถ้านางได้ยินว่าพวกฉันกินข้าวมาแล้วเนี่ยนางสินางอลอกงอกเลยเด้เพราะว่าโปรแกรมนางน่ะนางอยากพาแต่พวกฉันไปกินนั่นกินนี่จังซี่แหม่ผู้หญิงคนนี้ทำไมเป็นคนที่แบบมีแต่ให้แล้วก็ให้แล้วก็ให้แต่ก็ยาเด้อนางบ่แม่นที่สิรับหูรับตาให้ได้ทุกคนเด้อบางคนน่ะนะถ้านางบ่คิดสิซอยหรือว่าถ้าคนที่ไม่เป็นตาให้นางก็บ่ให้ได้ได้หญิงแม้แต่บาทเดียวนางก็บ่ให้ได้คนผู้นี้นะแล้วคิดเบิ่งว่าพวกฉันกินข้าวมาแล้วกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วพวกเธอคิดว่าพวกฉันสิกินได้หลายติเอาพวกฉันก็พากันสั่งมาบ่กี่จานเด้เพราะว่าอิ่มแล้วเนาะแต่ว่าพี่หลินแฟนน้องอัดน่ะนะเพิ่นก็สั่งมาอีกเด้นี่นี่ผมสั่งมาแล้วกินด้วยกันกินด้วยกันบะนาพะนะแล้วผู้บินนั่นน่ะเพิ่นก็บ่ไปหาแม่เพิ่นเลยเด้เพิ่นก็ติดข้างติดแอวลุงกับป้าแห้งฉันก็จับมือกอดคอหลานแล้วก็เว้าเนาะบูบินป้าจะกลับขอนแก่นแล้วนะพรุ่งนี้เอ้าว่าซั่นว่าเฮ็ดหน้างอไหนบอกว่าป้าดุดมาสิบวันไงทำไมเพิ่งกลับน่ะมาหาหนูแค่ สองสาม วันเองว่าซั่นว่าเพิ่นนับแค่มื้อที่มาหาเพิ่นน่ะหญิง <laughs> เอ็นดูหลานฉันเอาแล้วทำไมกลับเร็วจังไหนบอกว่าสิบวันเพิ่นก็เว้าอยู่นั่นล่ะโอ้ยเอ็นดูหลานชายเดี๋ยวป้าดุดก็มาใหม่ลูกแฮงเว้าจังซั่นเพิ่นแฮงบ่ออกข้างลุงแม่นได้เด้เที่ยวให้ลุงแม่นอุ้มอยู่นั่นล่ะโอ้ยบูบีลุงแม่นก็ขาบ่ดีเนาะสูลุงแม่นอุ้มหนูหน่อยหนูอยากให้ลุงแม่นอุ้มว่าซั่นว่าหญิงเอ้ยคือคือกันกับมิวมิวเด้อความเว้าเก่งความขี้อ่อนของนางนี่ยืนหนึ่งได้ล่ะบูบินน่ะซีอีโอเพิ่นก็สิมักจมได้บัดนี้ทำไมสองอาทิตย์มันเร็วจังเลยวันเนี้ยทำไมมันเร็วจังทำไมมันไวจังอยู่นั่นล่ะเว้าอยู่นั่นล่ะดูสิอีกไม่กี่วันก็กลับขอนแก่นแล้วว่าซั่นว่าก่อนหน้านี้เพิ่นจมนั่นน่ะโอ้ยปันว่าเอื้อยไปโดนเนาะเอื้อยไปบ่ถึง สองสาม อาทิตย์เอื้อยกลับมาใหม่ <laughs> แล้วบัดนี้อยากสิบอกว่าก่อนที่พวกฉันน่ะนะสิได้จอดรถแม่นบ่น้องอัดนั่นน่ะนางก็ย่างไปซื้อกระเป๋าถาพวกฉันได้หญิงเอ้ยซื้อกระเป๋าให้แม่ย่าพอแต่เห็นตอนนั่งยืนให้ฉันเนาะฉันก็เลยว่าอะไรเนี่ยน้องเอาไปฝากแม่ย่าเอาไปฝากแม่ย่าเอาไปเลยว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะแล้วฉันคิดว่าราคามันก็ต้องบ่แม่นหลักร้อยแท้ๆนั่นน่ะถ้าเบิ่งแม่ย่าเห็นแล้วสิว่าจังไดเปียง <laughs> พอแต่กินซูชิเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่สองพี่น้องก็ได้บอกลากันสิได้แยกย้ายกันแล้วเด้บัดนี้กอดกันอยู่กลางห้างไปเลยระหว่างฉันกับน้องอาร์ตกอดแล้วก็บอกลากันแม่นบ่ก็สิมีเด็กน้อยผู้นึงที่นี่ค่ะหน้าตาบอกบุญไม่รับไม่เอาอะไรเลยค่ะไม่อยากให้ป้าดุดกับลุงแมนกลับโอ้ยเอ็นดูครับลูกเดี๋ยวป้าดุดก็กลับมาหาใหม่นะครับหลานชายทั้งสองแล้วเบิ่งลีโอบัดนี้ป้าดุดป้าดุดฮะแล้วมือก็เอิ้นพี่ดุดเด้ สูฉันสิบอกว่าฉันเห็นแบบนี้ฉันก็อยากให้เด้อสูฉันคิดฮอดหลานฉันแหมแฮงตาบูบินน่ะนะนางยังเว้าเป็นนะแหมจะแม่นคือน้องหมิวแฮงไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวป้าดุดก็กลับมาหาใหม่ครับเดือนหน้าป้าดุดก็มาใหม่เวลาพวกฉันมาเฮียนเพิ่นคือกันเพิ่นสิถามตลอดเลยเด้บูบินน่ะป้าดุดค้างไหมเนี่ยค้างไหมเนี่ยอยู่จังซี่แหมหลังจากออกจากน้องอัดแล้วเราก็จะมาที่ตลาดลานโพนาเกลือค่ะเราก็จะมาหาซื้ออาหารทะเลอาหารสดนั่นล่ะเพราะว่าหยังตีคุณนายชมพูนุชสิ่งที่เล่ามาก็คือบักหอยแครงค่ะแต่ว่าอยากสิบอกว่ามื้อนี้โอ้ยของสดมาหลากจากจ่ายหลายอย่างแม่ย่าฉันเล่าก็สิบอกว่ากูบ่เอาหยังจากอย่างนอกจากหอยแครงว่าซั่นว่าก็สิซื้อหอยแครงไปฝากแม่ย่าแล้วก็ซื้อกุ้งไปฝากน้องมิวนั่นล่ะน้องมิวมากินกุ้งเผาเพิ่นก็สั่งเลยเด้เอากุ้งเผาหัวมันนะแม่แบบว่าหัวที่มีไข่นั่นน่ะว่าซั่นว่าก็สิจัดไปให้ลูกสาวเลยค่ะสองโลโลละสามร้อยนึงเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังก็ต้องมาขอขอบคุณรีวิวจึงๆก่อนหยุดทาไป
ไม่เป็นไร เวลา หลัง
เจ็ดถึงแปด วันหน้ายังนุ่มชุ่มชื้นคือเก่าค่ะเพราะว่าหยุดทาเพราะไปเสริมดั้งมาสังเกตได้ว่าหน้าก็ยังแข็งแรงมากเลยนะขนาดหยุดทาไป เจ็ดถึงแปด วันบอกแล้วค่ะขนาดมื้อนั้นมื้อที่ดุจจ๋าพาแสบไปเฮ็ดเลสิกมาคือกันฉันไปทำเลสิกมาคุณหมอก็ห้ามให้ฉันล้างหน้าทาครีมเหมือนกันหญิงเจ็ดมือฉันก็บ่ได้ทาหยังเลยหน้าก็ยังนุ่มชุ่มชื้นบ่แห้งบ่กานบ่ห่าวพร้อมเพราะเอาง่ายๆว่าผิวเฮาแข็งแรงผิวเฮาสุขภาพดีขอลองเถอะค่ะคนไทยขาอย่าเอาครีมหน้าขาวมาใส่เลยอย่าอยากหน้าขาวเถอะแต่ว่าให้เอาหน้าตัวเองนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสผิวสุขภาพดีดีกว่าผิวชะลอวัยผิวเปล่งปลั่งบอกเลยว่าต้องผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาเท่านั้นรับจบผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยได้ของฝากแล้วไปกลับบ้านกัน